บุญหมดชดใช้กรรม แต่บางคนจนแล้วก็มารวยช่วยกันสร้างโยมเยอะเลยโยมเออบุญไปล้างจูจุบอุปถัมภ์
ถ่ายตอนดมจะดมแน่เลย
เออใครมีหินทรายเอาถวายหลวงปู่เลยโยม เออใครมีหินทรายเอาถวายหลวงปู่
เอาแนะนำหน่อยค่ะ วันนี้พามาเที่ยวที่ไหนคะพี่ไก่
เออหลานสาวเอาใส่ถังก็ได้คนเยอะเอาใส่ถังทอง
อ่าชี้ป้ายให้ดูหน่อยเร็วชี้ป้ายเร็ว
หลานจะรวยทองสาธุสาธุ
ชี้ป้ายชี้ป้าย อ่า
เออหลานเอาใส่ถังเงินจะรวยเงินสาธุสาธุ
แหมอาทิตย์หน้ามาใหม่นะยิ้มจังเลย ยิ้มจังเลย
เออถังเงินถังทองนั้นเป็นของมีค่าโยม
เป็นไงบ้างหายใจให้ทั่วท้องเร็ว โอ้โอ้
ต่อไปภายหน้าหลานไม่จนทองและจน
แต่ละคน
ใจ
เงินโยม
ไม่เหนื่อย
ก็ขอให้เจริญให้ร่ำรวยทุกคนญาติโยม
เออยอด ยอดแต่ไม่มีอ่ะยอดตาลป่ะเพื่อน
นะที่มาพระพุทธบาทเขาคิฏฐกูฏโยม
ให้เพื่อนๆมาเที่ยวอีกนะคะ
นะมาอธิษฐานบารมีกัน
จะได้สนุก
เออเดี๋ยวจะลง YouTube ไปดูหรอก
นะมาร่วมบุญสร้างกุศลกันนะญาติโยมวันนี้อากาศโปร่งโยมเป็นวันอาทิตย์โยม
อ่าสาวสวยประจำกลุ่มค่ะ
ขึ้นไปให้ถึงเลยโยมผ้าแดงอธิษฐานสำเร็จนะแค่พระพุทธบาทนี่ก็สำเร็จกันหลายท่านเอ่อ
สวยตลอดพี่เรานี่ สนใจไหมสนใจเปล่าอ่า อ่าบรรยากาศคนกำลังขึ้นมาแสวงบุญนะคะ
ห้องน้ำห้องสุขาโยม
ที่เขาคิชกูฏนะคะ
เอ่อสร้างห้องน้ำห้องสุขาโยม
เขตอุทยานเขาคิชกูฏ
เป็นเจ้าภาพปูนซีเมนต์เป็นเจ้าภาพหินทรายโยม
คนเยอะมากวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสอง
ได้เที่ยว
ใครมีถุงหินถุงทรายไม่ต้องถือกายไป เอาถวายหลวงปู่
อายเที่ยวรถเลย
เพราะจะสร้างห้องน้ำห้องสุขาตรงจุดนี้ แต่ถ้าหลานถือขึ้นไป จะไม่ได้สร้างห้องน้ำห้องสุขาลูกโยม
เหนื่อย
ลูกโยมหลาน
เหนื่อยมากมาก
เอ่อดูที่ตัวเองถือมาด้วยโยม
สนุกมากมาก บุญใหญ่บุญใหญ่ด้วย
แปะโป้ให้ตอนนี้ต้องแปะโป้
นะใครมีถุงหินถุงทรายเอาถวายหลวงปู่ไว้ สร้างห้องน้ำห้องสุขาญาติโยมแต่ถ้าใครไม่มีก็เอาตังใส่ถังเนี่ยข้างหน้าหลวงตาประชาสัมพันธ์นิยม
โป้ให้แปะไหม ใครอยากได้ลายนิ้วมือมั่ง ไม่ละ
นะจะเอาแบงค์ใส่เอาเหรียญหยอดนะวัตถุมงคลยัน
เสื้อก็เหลืองนะคะดอกไม้ก็เหลืองค่ะดาวเรืองรุ่งเรืองนะคะชีวิตวันเนี้ย
เศรษฐี
เก็บบุญนะคะวันนี้มาเขาที่กระตูดค่ะ
โยม นะยันเศรษ
ค่ะ